เงาะกับ ดี เอ็น เอ ของเด็กน้อยบนขวดสบู่บนกล่องสบู่ มันสัมพันธ์กันไหม ในวันนั้นเป็นวันเกิดเหตุ ในวันนั้นเป็นวันเกิดเรื่อง แม่สา คิดว่า ดี เอ็น เอ บนขวดแชมพู กับเงาะมันสัมพันธ์กัน ทำไมเงาะถึงสำคัญ นะ ทำไมเงาะถึงสำคัญ แม่สาคาดว่า ช่วงเวลาที่เงาะมาที่บ้าน นะ เป็นช่วงเวลาที่ มีกิจกรรมอะไร ที่อยู่ในห้องน้ำหรือไม่ เป็นช่วงเวลา สำคัญในห้องน้ำด้วยหรือไม่ อันนี้เราแค่ คาดว่านะ เราแค่คาดว่า เราแค่คิดว่าด้วยตัวเราเองนะ แม่สาคาดด้วยตัวเอง คิดว่าด้วยตัวเอง ว่า ในช่วงเวลาที่เงาะ มาที่บ้าน มีภารกิจอะไร มีกิจกรรมอะไร ที่ทำให้ เอ่อ เกิดกิจกรรมอะไรในห้องน้ำหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ มันเป็นความคิดของเราว่า เพราะว่าพี่โอเล่สวัสดีค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ เงาะมา ไม่มีใครเห็น ในช่วงเวลาที่เงาะมา เงาะมายังไง ไม่มีใครเห็น แล้วเงาะมาเวลาไหน ไม่มีใครเห็น แต่มีผู้หญิงคนหนึ่ง นะ ก่อนหน้านั้นมีประโยคที่ดังอยู่ในสื่อว่า เอ่อ ใครเอาเงาะมา พี่พยาวสวัสดีค่ะ ก่อนหน้านั้น มีประเด็นเงาะนะคะ แต่มีผู้หญิงคนหนึ่งยกมือขึ้นมารับ ไม่ใช่ภรรยาเขานะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ยกมือขึ้นมารับว่า ฉันนี่แหละเอาไป คือพูดเพื่อตัดรำคาญนะ เพราะว่าตอนนั้นอยู่ฝ่ายเดียวกัน อยู่ฝั่งเดียวกัน ก็เลยพูดเพื่อปกป้องเพื่อตัดรำคาญไปว่า ฉันนี่แหละเอาไป โดยที่คนตอบไม่สามารถรู้ได้เลยว่า เขาไม่รู้ว่า จริงๆแล้วเงาะ อยู่ในรถที่ต้องเปิดกุญแจรถเข้าไปเอาเงาะถูกล็อกอยู่ในรถ เพราะฉะนั้นคนที่ยกมือขึ้นพูดว่าฉันเป็นคนเอาเงาะไป ผิดค่ะ ผิดคือตอบผิดนะ ผิดคือตอบผิด มันไม่ใช่ คุณไม่สามารถจะเอาเงาะไปได้ คุณ นะ ประโยคนี้ไม่ควรตอบ เพราะว่า เงาะอยู่ในรถที่ล็อกได้ เพราะฉะนั้น ผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถที่จะเข้าไปในรถและเอาเงาะไปไว้ได้ อันนี้คือเป็นประโยคปลอมนะ ประโยคนี้คือประโยคปลอม ผู้หญิงคนนี้ที่ตอบเพื่อตัดรำคาญไป ตอบไปเพราะว่าต้องการปกป้องผู้ชายคนนั้นด้วยความจริงใจแค่นั้นเอง ก็เลยตัดไปนะคะ ทีนี้มีผู้หญิงอีกคนนึงที่เป็นคนที่ใกล้ชิดที่เป็นคนที่เขาร้อนรนเกี่ยวกับเรื่องเงาะอยู่ก็คือผู้หญิงที่ใกล้ชิด ทำไมเธอถึง แคร์เรื่องเงาะน่ะเหรอ ทำไมเธอถึงแคร์เรื่องเงาะ ทำไมเธอถึงเครียดที่ฉันพูดถึงเรื่องเงาะน่ะเหรอ มีประโยคคำถาม แล้วก็มีประโยคคำตอบจากเธอนะ ประโยคคำถามเป็นประโยคคำถามจากผู้ชายที่เป็น ผู้ชายที่มีอำนาจในการทำหน้าที่ถามนะ คนที่มีอำนาจถาม คนที่ที่มีหน้าที่ถาม ถามว่าคุณกลับบ้านกี่โมง ฉันกลับบ้านเวลาจุดๆๆๆสามีคุณกลับบ้านกี่โมง สามีของฉันกลับหลังจากที่ฉันกลับแล้ว จุดๆๆๆเวลานี้ ก่อนหน้าที่คุณจะกลับบ้านในช่วงเวลากลางวัน คุณได้กลับบ้านมาก่อนหรือเปล่า ไม่ค่ะ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้กลับบ้านมาก่อน แล้วสามีคุณล่ะ ได้กลับบ้านมาหรือเปล่า กลับมาค่ะ คุณรู้ได้ยังไง คุณเห็นเหรอ ไม่ค่ะ ฉันเห็นเงาะ เงาะมา แล้วเงาะเกี่ยวอะไร เพราะว่าคนที่จะหิ้วเงาะออกมาจากรถได้มีเขาคนเดียว เพราะว่ามีกุญแจล็อกอยู่ นะ ทำไมเธอถึงดิ้น ลุงสันอย่าถามหาละสิ รู้จักลุงสันไหม จำได้ไหมลุงสัน นะ ลุงสันก็คือลุงสันแข้ง <laughs> นะ ลุงสันแข้งจะถามหานี่เอง เรื่องเงาะก็เลยเป็นเรื่องที่มันเป็นความลับของเธอ แต่ฉันรู้ไง นะ ฉันรู้ว่าเรื่องเงาะมันเป็นความลับของเธอที่มันอยู่ในใจเธอ เธอเก็บเรื่องเงาะไว้ว่าเธอเป็นคนสะกิดนะ เธอเป็นคนสะกิดว่าเงาะมันมาเพราะว่ามีคนคนหนึ่ง เธอเป็นคนรู้คำตอบว่าเงาะมายังไงไง เธอเป็นคนรู้ว่าเงาะมายังไงนะ การยืนยันว่าเงาะมาโดยผู้ชายคนหนึ่งจริง เพราะอะไรคะ เพราะเธอรู้ว่าเขามีกุญแจที่จะเปิดล็อกรถแล้วก็หิ้วเงาะได้เพียงผู้เดียวนะ คำพูดนี้ประโยคนี้น่าเชื่อถือ คำตอบนี้น่าเชื่อถือ ผู้หญิงคนนี้คาดว่าผู้ชายมาที่บ้านก่อนแล้ว เพราะว่าเงาะมา เขาไม่ได้โกหก ประโยคนี้เป็นประโยคจริงค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคจริงนะ ประโยคที่โกหกคือคนที่ ประโยคที่โกหกคือประโยคก่อนหน้านี้ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งออกมาพูดหน้าสื่อว่าฉันนี่แหละเป็นคนหิ้วไป ฉันนี่แหละเป็นคนเอาไปเอง เออ เรื่องราวอะไรงอๆแงะๆ จำได้ไหมคะตอนนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ออกมาพูดหน้าสื่อตอนนั้นเรื่องประเด็นเงาะถูกเปิดตอนแรก พี่มามี่หวัดดีค่ะ ในเรื่องราวที่แม่สาเล่ามีผู้หญิงอยู่สองคนนะคะ นะ ในเรื่องราวนี้มีผู้หญิงอยู่สองคนแยกให้ดีนะคะ พี่แนนสวัสดีค่ะ แต่ผู้หญิงคนที่บอกว่า คนที่มีอำนาจเปิดกุญแจรถแล้วเอาเงาะไปได้ คือเขา เขากลับมาบ้านคนนี้เขาพูดจริง คนนี้เขาพูดจริง เขาบอกว่าสามีของฉัน กลับมาที่บ้านตอนกลางวัน ยืนยันได้จากถุงเงาะที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ที่ห้อยอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาคนเป็นคนเดียวที่สามารถที่จะเอาเงาะออกจากรถได้นะ ตอนแรกซื่อค่ะ ตอนแรกพูดไปตามจริง เพราะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะ แต่ว่ามันจะมีอีกอันนึงก็คือประเด็น ดี เอ็น เอ ที่ขวดแชมพู ประเด็น ดี เอ็น เอ ที่ขวดแชมพูอ่ะ อันนี้แม่สาไม่ได้เห็นด้วยหลักด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้เห็นหลักฐานด้วยตัวเองนะ แต่ก็มีกระแสหนาหูมาเหมือนกันใช่ไหมคะว่ามี ดี เอ็น เอ ที่ขวดแชมพู มี ดี เอ็น เอ ที่กล่องสบู่ คุณสุพิมพ์ คือคุณเข้าใจเรื่องเล่าไหมคะ คุณเข้าใจเรื่องเล่าไหม ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ก็นิ่งเถอะค่ะ ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ก็นิ่งนะ ปล่อยเขาพิมพ์เลยค่ะพี่ป้อม น้องอยากให้เขาฟังในสิ่งที่เขาไม่อยากรับรู้ น้องอยากให้เขาฟัง อยากให้ฟังในสิ่งที่คุณไม่อยากรับรู้นะ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าฉันกำลังเล่าเรื่องอะไร แต่คุณรับไม่ได้นะ คุณรู้แล้วว่าฉันเล่าเรื่องอะไร แต่คุณรับไม่ได้ น้องอยากให้เขาฟังค่ะพี่ป้อ เขารับรู้แล้ว แต่เขารับไม่ได้แค่นั้นเอง ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ นี่คือเรื่องเล่า ไม่ใช่นิทาน แต่มันเป็นเรื่องเล่าค่ะ พี่อริยา อืม ปล่อยเขาออกมาพี่ให้เขาฟังเถอะ เขาอยากพิมพ์อะไรให้เขาพิมพ์ไปนะคะ คุณจะรับไม่ได้ไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของคุณค่ะ แต่ฉันอยากเล่านะ แล้วก็มีคนอยากฟังด้วย ทำใจให้โล่งๆนะคะ คุณสุพิมพ์ เพราะว่าเรื่องราวที่ฉันเล่าอ่ะ มันอาจจะทำให้จิตใจคุณย่ำแย่นิดหน่อยนะ แต่ฉันเคยย่ำแย่มากๆมาแล้ว แล้วฉันผ่านมันมาแล้วด้วย ฉันผ่านอะไรพวกนี้มาแล้ว ฉันผ่านความระทึกทุกประเด็นที่ฉันรับรู้นะ ทุกๆวันฉันต้องระทึกทุกวันว่าวันนี้ได้อะไร วันนี้ได้อะไร วันนี้ได้อะไร วันนี้เจออะไร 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 ทุกๆวันฉันผ่านความระทึกอะไรพวกนี้มาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันนิ่ง ฉันพร้อมที่จะเล่าอะไรให้พวกคุณฟังนะ คุณรับไม่ได้ คุณก็นิ่งๆนะ ถ้าคุณรับได้คุณก็พิมพ์คำถามมาได้นะ พิมพ์ความรู้สึกความคิดเห็นอะไรมาได้ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าที่คุณอดที่คุณพิมพ์มาเมื่อกี้คือคุณรับไม่ได้ในเรื่องราวที่ฉันกำลังจะคุย จะมีในสำนวนหรือไม่มีในสำนวน ฉันไม่พูดหรอกค่ะนะ เพราะฉันไม่ใช่ผีบ้า ไม่จำเป็นต้องออกมายืนยันว่าอันนี้มีในสำนวน อันนี้มีในศาล อันนี้มีในข้างในโต้กันอย่างนี้เขาซัดกันอย่างนี้ ไม่จำเป็นค่ะนะ ไม่จำเป็นจะต้องออกมาบอกคุณนะว่าอันนี้มีในสำนวนนะคะ ต้องยืนยันอย่างนั้นอย่างนี้ คำพิพากษา เป็นตัวที่ยืนยันได้ดีที่สุดแล้ว ฉันไม่จำเป็นต้องมาอ้างว่ามีในสำนวนนะ ตำรวจนายนี้เป็นคนซักพยานคนนี้คนนี้เขาซัดกันเขาฟาดกันในศาล คนนี้ซักค้านคนนี้เขาโจทก์เขาซักแล้วพยานจำเลยซักค้านแล้วโอ้โหมันมาก คนนี้เขาตอบไม่ได้เลยหรืออะไร ฉันไม่ต้องยืนยันอะไรมากขนาดนั้นแล้วค่ะ ฉันแค่จะบอกว่าเนี่ยฉันกำลังเล่าเรื่องให้คุณฟัง แล้วมีคนอยากฟังจำนวนมาก นะคะ แล้วมีคนอยากฟังจำนวนมาก ถ้าคุณรับได้คุณก็ฟัง ถ้ารับไม่ได้ก็แล้วแต่คุณนะ เพราะว่าความรู้สึกเครียด ความรู้สึก เอ่อ ไม่พอใจหรืออะไรมันเป็นเรื่องของคุณค่ะ ขณะที่ฉันอยากเล่าแล้ว เอฟ ซี ของฉันก็อยากฟัง นะ เอฟ ซี ของฉันอยากฟัง พี่หวานใจหวัดดีค่ะ เรื่องเงาะอ่ะอาจจะทำให้ผู้หญิงบางคน ต้อง เป็นม่ายก็ได้นะ เป็นม่ายเพราะอะไรคะ สามีโกรธค่ะ ถ้าสามีรู้ตอนนี้นะ ถ้าสามี แม่นางเงาะรู้ตอนนี้ว่า นางเล่าอะไร